สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผม จะมีสุดยอดนางพญา ที่ว่าหลายๆคนอาจคงหลงลืมกันไปนะครับ ก็ จะมีนางพญาอันนี้ของพ่อท่านฮกนะครับ วัดท่าข้ามแต่ รู้สึกว่าแตกกุ ที่วัดหัวควนนะครับ คือจากประวัติที่สอบถามคนแก่ๆนะครับ ชาวบ้าน ก็บอกว่า พ่อท่านฮกกับเจ้าวัดวัดหัวควนนะครับ เขาได้ปลุกเสกด้วยกัน แล้วก็นำมาไว้ที่วัดหัวควน เจ้าวัดองค์เก่านะครับ จนท่านมรณภาพนะครับ ไว้ในกุฏิก็ถูกปิดตายนะครับ หลังจากนั้น ชาวบ้านเขาก็มาเปิดกุฏิผ่านเวลาไปนานนะครับ ชาวบ้านก็มาเปิดกุฏิ ก็มาพบว่า มีนางพญา อยู่ในรังนะครับ บางองค์ก็จะสภาพมีรอยปลวกกินอย่างนี้ครับ เจ้าอาวาส ปัจจุบันก็นำมาแจกจ่าย นางพญาองค์นี้เป็นนางพญาปี 09 นะครับ เป็นมวลสารเดียวกับ พิมพ์ลีลารุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลอง ดูมวลสารนะครับ อันนี้อาจจะมี รอย แมลงกินบ้างนะครับ นี่ครับ ก็จะมีรอยบ้างบางองค์ บางองค์ถ้าสภาพ ดีๆหน่อยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้จะเนื้อเยอะนะครับ เนื้อจะเยอะมากครับองค์นี้นี่ครับ เอามาให้ชมกัน นี่ครับ สุดยอดนางพญา ในแดนใต้ละที่ มีมวลสาร ผง เถ้ากระดูกผีนะครับ ที่ เสียงล่ำลือกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ประวัติหาดูได้ครับ เริ่ม เป็นนางพญาพิมพ์หนึ่งที่หลายๆคนคงหลงลืมแล้วอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นรอยสันนิษฐานว่าเป็นรอยกระดาษนะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วก็มาวางไว้กระดาษนะครับในยุคสมัยก่อน นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีดูครับว่าดูยังไงกัน ดูไม่ยากครับ ดูง่าย เพื่อนๆลองจำเนื้อไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆจำเนื้อไว้ เนื้อจะไม่ต่างกันมากเลยครับสององค์นี้เห็นไหมครับ เพียงแต่ว่าอันนี้เนื้อจะเยอะเห็นไหมครับส่วนองค์นี้เนื้อจะประมาณนี้ แต่ว่าพิมพ์ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับพิมพ์เนื้อประมาณนี้ เนื้อเดียวกับพิมพ์ลีลารุ่นหนึ่งครับ ราคาสูงพอสมควรครับสำหรับท่านใดที่ ไม่มีพิมพ์ลีลา รุ่นหนึ่ง สามารถ หารุ่นนี้มา ใช้แทนกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีดูนะครับ คราวนี้กล้องครับที่ว่าเพื่อนๆอาจดูอันนี้ผมมีกล้องตัวนี้ ซื้อมาจากจีนไม่กี่บาทแล้วก็บาท มันจะมีไฟเขาเรียกไฟนี้ไฟ UV นะครับเปิดติดละ นี่ไฟ UV ไม่ติด นี่ต้องดึงแรงๆครับไฟ UV ก็จะให้แสงแบบนี้เป็นแสง UV นะครับ เห็นอะไรไหมครับเดี๋ยวถ้าผมปิดไฟจะเห็นชัดเจนเลยนะอาจจะเห็นมวลสารของนางพญาเดี๋ยวผมปิดไฟนะครับ นี่ผมปิดไฟละ เพื่อนๆก็จะเห็นมวลสารไหมครับวิธีดูไม่ยากครับตรงนี้ครับ จำภาพไปดีมวลสารจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เห็นไหมครับ มวลสารจะเป็นประมาณนี้อันนี้ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับเห็นมวลสารชัดเจนเดี๋ยวผมส่องให้ดู สักครู่นะ นี่ครับ ออกปี09ครับเนื้อมวลสารเดียวกับรุ่นหนึ่งครับ สำหรับใครที่สนใจจะ หาเช่าบูชารุ่นหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าต้องดูเนื้อยังไง เอาแบบนี้ไปเทียบได้เลยครับนี่ครับ บูชานางพญารุ่นนี้แล้วเอาเนื้อไปเทียบไปศึกษามวลสารดู นะครับ อันนี้ผมมาให้ศึกษากันนะครับ ก็จะเห็นมวลสารแบบนี้ชัดเจน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่ง ทุกองค์คือจะเป็นแบบนี้หมดครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัส ไปโฟกัสมาแล้วครับนี่ครับ ก็จะมีเป็นจุดเป็นจ้ำๆอย่างนี้ครับเรืองแสงออกมานะครับสีเขียวๆนวลๆนี่นะครับ เห็นชัดเจนครับ มวลสารสุดยอดแห่งความขลังแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ มีเหมือนกันทุกองค์ครับนี่นะองค์นี้ก็มีนี่ขี้มอดจะเยอะไปหน่อยนะ อันนี้ขี้มอดจะเยอะ แต่ว่าดูนะ มีเหมือนกันหมด นี่ครับ เหมือนกันทุกองค์ครับ นี่เอาโหข้างหลังนี่สุดยอดเลยเห็นไหมอยู่ข้างใน มีรอยขี้มอด ปกคลุมไปบ้างนะอย่างนี้นะเห็นไหมฮะ โอ้โห สุดยอดครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดไฟสักครู่นะครับ ก็ครับ หากท่านใดสนใจ หามาลองใช้ดูครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สุดยอด แห่งความ ขลังนะครับแห่งภาคใต้นะครับ ภาคใต้ก็มีดีครับ หลายๆคนคงจะหลงลืมกันไปบ้างมาเลยครับ ตอนนี้พูดไปแล้วราคาคงจะขึ้นน่าดูนะครับ ก็หายากขึ้นครับหายากปัจจุบันผมก็ ไล่เก็บ ไล่หาอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับสุดยอดครับ ครับขอบคุณมากนะครับ